ฮิปโปออดิโอ เอาท์เล็ทนะครับผมสาขาเมืองไทยเอาท์เล็ทนะครับวันนี้มีสินค้าชุดโปรโมชั่น2x2 ในราคา 29,900 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อใช้งานและวิธีการปรับเสียงว่าทำยังไงมาดูกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำสายสัญญาณทั้ง2เส้นมาส่วนฝั่งเป็นเตอร์ตรงนี้นะครับก็เสียบลงช่อง mixer Channel L นะครับผม ส่วนอีกเส้นที่ 2 เสียบที่ Channel R ฝั่งตรงข้ามนะครับปลายสายทั้ง2เส้นนะครับอีกฝั่งหนึ่งลงมาเข้าที่ Input ของ cross นะครับ ส่วนอีกหนึ่งเส้นนะครับก็มาเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ Input cross เหมือนกันต่อมานะครับเราก็นำสายสัญญาณ XLR อีก 2 เส้นนะครับมาทำการต่อจาก cross มาหา Power Amp นะครับซึ่งชุดนี้นะครับ Power Amp แค่ 1 ตัวเราจะต่อยังไงมาดูกันครับก็คือให้ช่อง low Channel A นะครับผมเป็นเสียงเบสนะครับแล้วก็มาใส่ที่ Input ของ Power Amp Channel ที่ 1 นะครับ Channel A ครับซึ่งฝั่งนี้ผมจะกำหนดเป็นเสียงเบสนะครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับที่เหลือมาเสียบตรงช่อง High Channel ที่ 2 ของ cross นะครับ มาเข้าที่ Input ของ Power Amp Channel B นะครับ Channel B ของ Power Amp ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงกลางนะครับ Channel A ก็จะเป็นเสียงเบสขั้นตอนต่อมานะครับนำสายสัญญาณอีก 2 เส้นมาเสียบที่ Output ไมค์ลอย 2 ช่อง ตัวนี้จะเป็นการแยกอิสระนะครับซึ่งจะมีรูตรงกลางตรงนี้ที่เขียนคำว่า Output ตัวนี้ก็คือจะเป็นรวมสัญญาณไมค์ทั้ง 2 ช่องนะครับอันนี้ก็คือผมแยกอิสระเลยแล้วก็นำไปสายสัญญาณทั้ง 2 เส้นนะครับเสียบที่ช่อง Input ของ Mixer ซึ่งมีช่องไมค์ทั้งหมด 4 ช่องนะครับเลือกเลยครับว่าจะลงช่องไหนตอนนี้ผมก็จะลงไว้ช่องที่ 1 กับช่องที่ 2นะครับเมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเช็คอีกรอบนะครับสายสัญญาณที่เราต่อถูกต้องหรือเปล่านะครับเราก็ทำการตรวจเช็คดูก่อนนะครับแล้วก็มาเช็คปุ่มสัญญาณต่างๆที่หลังเครื่องนะครับเราไปเผลอกดอะไรไว้หรือเปล่านะครับหลัง cross นะครับก็จะมีคูณ 10 คูณ 1นะครับแล้วก็จะมี low sum แล้วช่องตรงนี้ครับเป็น mono stereo นะครับแล้วก็มาดูที่ power amp ด้วยครับได้กดปุ่มอะไรหรือเปล่าครับตรงนี้นะครับผมก็จะเขียนคำว่า stereo bridge การใช้งานของแอมป์ตัวนี้ต้องเป็นระบบสเตอริโอเท่านั้นนะครับถ้าต่อแบบนี้นะครับจะไม่ใช้โหมด bridge นะครับต้องกดออกนะครับถ้าใช้งานเป็นสเตอริโอส่วนด้านล่างก็คือเลือกความไวของ Input ครับผมตั้งไว้ที่ 0.775 โวลต์ครับตัวนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับเป็นการต่อสายลำโพงนะครับแล้วก็นำมาเสียบที่ Output Power Amp นะครับ ฝั่งที่เรากำหนดนะครับก็คือ Channel A จะเป็นเสียงเบสนะครับแล้วก็ เสียบตรงนี้ครับจะมี mark ไว้ให้ด้วยนะครับเป็น low ส่วนปลายสายอีกข้างนะครับมาเสียบที่ด้านหลังของตู้ sub bass ตรงช่องนี้นะครับ ก่อนเสียบดูหัวด้วยนะครับว่าตรงนี้นะครับจะมีใหญ่แล้วก็เล็กนะครับให้ดูด้วยนะครับตรงนี้นะครับขึ้นด้านบนนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนหัวนิดนึงครับผมก็ทำการล็อกนะครับอีกเส้นนะครับก็จะเป็นเสียงกลางนะครับก็ทำการเสียบเข้า Channel B นะครับของ Power Amp ทางร้านก็ mark คำว่า High ไว้นะครับปลายสายอีกข้างให้มาเสียบที่หลังตู้เสียงกลางนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดอยู่4ช่องนะครับผม4รูทั้ง4รูนี้เราทำการลิงก์ไว้หมดแล้วนะครับคือเสียบรูไหนก็ได้นะครับตรงนี้ หรือลูกค้าจะมาเสียบด้านบนก็ได้นะครับ ด้านข้างทางนี้ก็ได้นะครับผมเลือกเอา1ช่องครับเอาช่องไหนก็ได้นะครับนำสายสัญญาณขนาด1เมตรนะครับมาทำการลิงก์ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นระบบ mono นะครับเพราะว่าเรามีแอมแค่เครื่องเดียวทำการลิงก์เลยครับ เสียงเบสนะครับ กับเสียงเบสอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งสัญญาณจาก power amp ฝั่งโน้นก็มาเข้าตู้ตรงนี้นะครับ เป็นใบที่ 1 แล้วก็ลิงก์จากใบที่ 1 ไปใบที่ 2เสียงกลางก็เหมือนกันครับ ก็ลิงก์จากใบที่ 1 นะครับ ไปใบที่ 2 ครับผม ซึ่งจะลิงก์รูไหนก็ได้นะครับรูข้างนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรับใช้งานด้านหน้ากันครับ ไมค์ลอยติดแล้วนะครับ แล้วก็มา test ที่ power amp โอเคครับ ก็คือไฟเข้าทั้งหมดแล้วนะครับ cross ก็มาแล้วนะครับ เผื่อมีปัญหานะครับ เราอย่าเพิ่งเอาขึ้นนะครับ ตัว cross ผมก็จะตั้ง input ไว้ที่ 0 dB นะครับจุดตัด 140 low output เอาไว้ที่ 0 ก่อนนะครับผม channel 1 กับ channel ที่ 2 นะครับ ตั้งให้เหมือนกันเลยครับ ส่วนปุ่มนะครับ ตรงหน้าเครื่องที่เขียนคำว่า 40 Hz invert นะครับ พวกนี้เป็นปุ่มกับ phase อะไรยังไม่ต้องกดนะครับผม แล้วก็ 40 Hz ก็ไม่ต้องกดนะครับ ต่อมาทำการเปิดเพลงที่มิกเซอร์นะครับ ตอนนี้เราทำการเสียบแฟลชไดรฟ์แล้วนะครับ แล้วก็มา test สัญญาณเสียงดูว่าเข้ามาเครื่องหรือยังนะครับแฟนซีตัวนี้ครับ เราก็ทำการกดตรงนี้นะครับจะเขียนบอกว่า USB แล้วก็5/6นะครับ ให้ทำการกดลงนะครับ ตัวนี้ ก็คือมันจะเอา USB ตรงนี้นะครับ มาฝากไว้ที่ช่อง5/6เราก็ทำการ test สัญญาณเสียงดูนะครับเห็นไหมครับ ก็คือมีสัญญาณเลเวลขึ้นมาแล้วครับ ต่อมานะครับ เราก็มาทำการเช็คเสียงที่ power amp ก็คือเพิ่มเสียงขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับ ว่าเราต่อสายลำโพงจากแอมป์ไปหาตู้ลำโพงถูกต้องหรือยังนะครับทำการ test ลองดูครับ channel ที่ 1 ครับ channel ที่ 1 คือกำหนดให้เป็นเสียงเบสนะครับ ก็คือโอเคนะครับ เบส 18 นิ้วมาแล้ว แล้วก็
พี่นางรองนะคะ
ครับ channel ที่ 2 ก็คือกำหนดเป็นเสียงกลางนะครับ เสียงกลางก็มาแล้วคือถูกต้องนะครับ ต่อมานะครับให้ทำการลด master ตรงมิกเซอร์ลงก่อนนะครับ แล้วก็มาเพิ่มความดังที่ power amp เบสเราก็กำหนดไว้ที่ประมาณบ่าย 3เสียงกลางก็ ประมาณเที่ยงก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ ตรงนี้แล้วก็มาทำการ test สัญญาณดู EQ อะไรอย่าเพิ่งไป boost นะครับ พวก EQ ช่องด้วยนะครับ มี low มี high ครับผม
มนต์คลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวง
ครับผม โอเคคราวนี้เสียงก็มาปกติแล้วครับ ก็คือ
ผู้บ่าว
เมื่อคุณลูกค้าฟังไปแล้ว ปรากฏว่าเบสเบาเกินไปเสียงแหลมไม่มาก ค่อยมา boost เพิ่มเสียงตรงนี้ครับ ตรง EQ แล้วก็ EQ ที่มากับช่องนะครับ ที่ให้ความถี่มา 2 ย่านนะครับ ก็คือเสียง high กับเสียง low นะครับ ตรงนี้วิธีการปรับใช้งานมิกเซอร์ Fancy 6นะครับ ว่าปรับใช้งานยังไงครับผม มาดูเลยครับ mix Fancy 6นะครับ ตัวนี้จะให้ช่องไมค์มาทั้งหมด 4 ช่องนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องสเตอร์สำหรับเปิดเพลงมาอีก 1 ช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องที่ 1 ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็ค combo นะครับ สามารถเสียบได้ทั้ง XLR แล้วก็แจ็ค phone mono นะครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็น gain input นะครับสำหรับเพิ่มสัญญาณเสียงที่เข้ามานะครับ ส่วน pad ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มลดทอนสัญญาณนะครับที่เข้ามาแรงเกิน สามารถกดลดสัญญาณลงได้นะครับ ด้านล่างเขียนคำว่า high mid low ตรงนี้ก็คือเป็น EQ ย่านความถี่ในแต่ละช่อง mix นะครับ ก็คือจะให้มาแค่ 3 ย่านความถี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มปรับเอฟเฟกนะครับในแต่ละช่อง นะครับ ตรงนี้ส่วนด้านล่างก็จะเป็น volume เพิ่มลดสัญญาณเสียงของแต่ละช่องนะครับ ถัดมาจะเป็นช่อง5/6 ตรงนี้ครับ จะเป็นช่องไว้สำหรับนำสัญญาณเสียงจากโทรศัพท์มือถือจากคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นแจ็ค RCA มาเสียบเข้าที่ตรง Input ตรงนี้นะครับ ถ้าเสียบเข้าไปแล้วมากดปุ่มตรงนี้ออกด้วยนะครับ ให้เป็นช่อง5/6 นะครับ ถ้าเราไม่กดออกมันก็จะเอาช่องสัญญาณเสียง USB ตรงนี้ผ่านช่องนี้อยู่นะครับ แล้วก็มาปรับแต่งเสียงที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมี volume แล้วก็ปรับเสียงเบสเสียงกลางนะครับ ส่วนถัดมาด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียวตรงนี้ครับเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงของหูฟังตรงนี้นะครับ ช่องหูฟังตรงนี้ ส่วนด้านล่างตรงนี้ครับที่เขียนคำว่า Effect Send ปุ่มปล่อยเอฟเฟกนะครับ ตรงนี้ก็จะมี volume ด้วยนะครับ 2 ตัวนี้ ตรงนี้เป็นไว้สำหรับหมุนเลือกหาโปรแกรมของเอฟเฟกนะครับ เห็นไหมครับที่ช่องดิจิตอลตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลข ปรับเปลี่ยนนะครับ มีทั้งหมด 99 โปรแกรมสามารถปรับเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ สมมติว่าคุณลูกค้าต้องการโปรแกรมที่ 9 นะครับทำการกดล็อกด้วยนะครับ 1 ครั้งนะครับ ด้านบนตรงนี้ช่องเสียบ USB นะครับ ตรงนี้แล้วก็สามารถบลูทูธได้นะครับ เจ้าตัว Tada Fancy ตัวนี้สามารถ record ได้ด้วย ด้านล่างตรงนี้มี EQ ทั้งหมด 7 band นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Master Output นะครับ ก็จะเป็นแยกอิสระซ้ายขวานะครับผม ไฟ phantom 48 โวลต์ตรงนี้นะครับ ใช้สำหรับไมค์คอนเดนเซอร์ ไมค์ที่ต้องการใช้ไฟเลี้ยงนะครับ ถ้าเราใช้เป็นไมค์ลอย ไมค์สายทั่วไปตัวนี้ไม่ต้องกดนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้ครับ Main Out ก็คือนำสัญญาณเสียงตรงนี้ไปต่อ Power Amp หรือไปต่อชุดเครื่องปรุง Cross EQ จะเป็นแยกอิสระเลยครับ LR เป็นแบบแจ็ค phone นะครับที่มาเสียบ ไมค์ลอยตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น Pro Plus UM15 นะครับ ตัวนี้เราก็ปรับตั้งไว้ที่ประมาณ ครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ ประมาณเที่ยงนะครับ ตรงกลางนะครับ วิธีเปิดนะครับก็คือปุ่มเปิดจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วก็จะขึ้นไฟสถานะสีเขียวนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไมค์ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการ test สัญญาณเสียงนะครับที่ช่องที่1นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ check one 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ตัวนี้ก็คือดังแล้วนะครับ วิธีการปล่อยเอฟเฟกต์ใส่ช่องไมค์นะครับ แล้วก็มาเพิ่ม volume ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเลยครับ ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มาทำการปล่อยเอฟเฟกต์ในแต่ละช่องนะครับ ก็คือตอนนี้ ไมค์ที่ใช้งานคือช่องที่1นะครับ ก็คือมาเปิดเอฟเฟกต์ตรงนี้เลยครับฮัลโหล ฮัลโหล check one ทดสอบ เอฟเฟกต์ก็จะออกมานะครับ ก็คือตรงนี้ถ้าคุณลูกค้า จะใส่มากก็คือต้องปรับขึ้นมาเยอะนะครับ หรือจะใส่น้อยใส่อะไรก็ปรับตามความเหมาะสมเลยครับตัวนี้ สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบหรือถูกใจช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ